หยุด หยุด
นั่ง นั่ง เจ้าของ เจ้าของ หยุด นั่ง นั่ง เจ้าของ เจ้าของ
โอ้ย
มันเป็นหยังล่ะอ้อย
คือจั่งหูข่อย น้ำเข้าหูข่อยบ่ ข่อยคือบ่ได้ยินหวา
มันเป็นจั่งใด มันเป็นตึงๆ ในหูมึงเลยบ่ หึ มันเป็นตึงๆ ในหูเลยบ่
บ่ได้ยินหยังปานใดเลย มึง
มึงไปเฮ็ดอิหยังมา
ตั้งแต่เล่นน้ำแล้วเด้นี่ เล่นน้ำสงกรานต์นั่น
มึงได้ยินกูเว้าบ่นี่ มึงได้ยินบ่
เจ้าสิเอาหยัง
มึงได้ยินกูเว้าบ่
กองข้าว
โอ้ย
กองข้าวก็อยู่เฮือนนั่นเด้
บ่ได้เอากองข้าว กูบ่ได้หิวข้าว
ไผเอา ผู้ใดเอาไปเล่นไฮโล พากองข้าวเอาไปเล่นไฮโล
โอ้ย กูปวดหัวกับมึงแฮงอ้อยเอ้ย
อิหยังวะ เฮ้ย ข่อยต้องไปหาหมอเด้อคันแนวนี้
โอ้ย เป็นยังเป็นสาวยังเป็นเด็กน้อยอยู่ บัดนี้หูหนวกบาดนี้บ่ได้ผัวนำเขาดอกมึง
อีนั่นแหละเด้ สาดน้ำใส่หูข่อย ข่อยว่า
อ้อย
ตั้งแต่เล่นสงกรานต์พุ้น
กูสิพามึงไปลักบักแตงโม กูสิพามึงไปลักบักแตงโม
โอ้ บักแตงโม อันนี้ข่อยได้ยิน ได้ยิน เออ ได้ยินโม
เออ
เออ เออ ไปอยู่ไส
อยู่นาอ้ายบุญจันทร์ อยู่นาอ้ายบุญจันทร์กำลังสุก กูสิพามึงไปลัก
นาแม่ใหญ่สุก
บ่แม่น มึงเบิ่งปากกู อ้ายบุญจันทร์
โอ้ อ้ายบุญจันทร์ผู้บ่าวข่อย
แม่น มา
ไป ไปไสก็ไป
โอ้ย อยู่บ่อยู่ก็เป็นคนหูหนวกนะมึงเนาะ
โอ้ย
โอ้ย มีแต่ตัวใหญ่
ๆ ตัวใหญ่แท้
ไป ไปเก็บ เก็บ เก็บ
เฮ้ย พอแล้ว
โอ้ย เก็บ เก็บ เอาเลยเนาะ
เออ เออ อุ้ย หน่วยนี่ก็ใหญ่ มึงหน่วยนี่ก็ใหญ่ อุ้ย
พอแล้ว พอแล้ว บาดนี้ เฮ้ย หยุด หยุด หยุด
นั่ง นั่ง เจ้าของ เจ้าของ หยุด นั่ง นั่ง เจ้าของ เจ้าของ
หยุด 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 หยุด
ฮะ
เจ้าน่ะมาลักบักโมข่อย
ไผ
ขึ้นเฮือนพยาบาลเลย
ฮะ พี่นางข่อยเด้
บ่อยู่แล้ว ไปพู้นแล้ว มา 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 ไปขึ้นเฮือนพยาบาล
ขึ้นเฮือนพยาบาลบ่
แม่น
เอา หูข่อยคือได้ยินบาดนี้
เออ มา มา บ่แล้วดอก
บ่ไหมบ่
บ่ ขึ้นเฮือนพยาบาลอย่างเดียว
คนอื่นเขาคือไหม
บ่ บ่ไหมล่ะ
โอ้
มันอยากกินน้ำส้มเฮือนพยาบาล
โอ้ย คือบ่เอิ้นเอากันแน่เนาะ
มา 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 อย่าจ่ม
อุ้ย อ้าย
จอบมื้อใดบ่บอกเทื่อ
ไหมซะ
บ่ ไหมบ่ได้
คือสวยกว่าหมู่
มื้อนี้จะได้ก็ต้องขึ้นเฮือนพยาบาลละ ไหมดูสิต้นไหมบ่
โอ้ย เมื่อย อีหนวกกูเป็นจังได๋แน่เนาะ กูเอิ้นว่าซั่นก็บ่ได้ยิน โอ้ย โอ้ย ตัวไผตัวมันละเว้ย งานนี้กูเอิ้นบ่เอิ้น กูเอิ้นอยู่ โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
เป็นจั่งใดล่ะหนวก
มาจั่งใดจั่งบ่เอิ้นกัน
มึงเป็นบ้าบ่ กูเอิ้นมึงว่าซั่น กูว่าเจ้าของเขามา เจ้าของเขามา มึงก็บ่ได้ยิน
โอ้ย คนหนึ่งละก้มเก็บว่าซั่นเนาะ ไผสิไปเห็น ไผสิไปได้ยิน
โอ้ย ซั่นแล้วก็มึงก็คาแต่หูหนวกอยู่ มึงจั่งซั่นละ
ก็ข้อยบ่ได้ยินเนาะ
โอ้ย
บัดเจ้าของเขามาข้อยบ่ได้ยินเด้อบาดนี้
มันเป็นอดีตเลยมึง
โอ้ย
ไปไหนล่ะ
ขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านเรียบร้อย
เขาเอาจักบาทแล้วนะ
หน่วยละ 500
เออ นั่นล่ะ เขาจับมึง มึงก็เสียเด้อ กูไปก่อน กูไปก่อน